กี่ชีวิตกี่ศักดิ์ศรีฉันยอมพลีได้ทุกอย่าง
ยิ่งคนงานรักและเลื่อมใส อัวต้องยิ่งใส่ใจดูแลโรงทอ
เป็นอะไรไหม อีแก่สารเลว คิดจะฆ่าเสียกับลูกงั้นหรือ
นายแม่เจ้าคะ ให้บ่าวอุ้มลูกเองเถอะเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวอัวอุ้มเอง ดูสิ อาทศชอบอัว ยิ้มให้อัวใหญ่เลย
เวลายิ้มแล้วเหมือนเถ้าแก่ใหญ่นะเจ้าค่ะ
นายแม่เจ้าคะเกิดเรื่องแล้วเจ้าค่ะ
อาท้อ เกิดอะไรขึ้น ทำไมอาท้อเป็นแบบนี้
อาท้อคิดทำแผนชั่ว คิดจะฆ่าอาเซียกับลูก แต่ว่าพลาด
เป็นไปไม่ได้
มีคนถอดสลักบันไดเรือนอัวที่อัวใช้ขึ้นลงทุกวัน ไม่มีทางที่สลักบันไดจะหลุดออกมาเองเป็นแน่ พี่อาซาจับได้ว่าเป็นฝีมือของอาทอ
ทาสผู้ซื่อสัตย์อย่างอาทอ ไม่มีทางทำเองได้ ถ้าไม่มีใครบงการอยู่เบื้องหลัง
นี่ลือจะบอกว่าอัวเป็นคนสั่งให้อาท้อทำอย่างนั้นหรือ บังอาจเกินไปแล้ว
นายแม่ไม่เกี่ยว แล้วอัวก็ไม่ได้ทำด้วย อัวแค่บังเอิญเดินผ่านไปตรงนั้นพอดีเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน
หยุด ถ้าไม่มีหลักฐานกล่าวหากันลอยๆ ก็อย่ามาลงโทษทำร้ายกันแบบนี้
เจ้าค่ะนายแม่ ยังดีที่อ้างว่าไม่มีหลักฐาน ทีแรกอัวนึกว่านายแม่ จะอ้างว่าพวกอัววางแผนทำร้ายตัวเองเพื่อใส่ร้ายอาทอซะอีก
อาเซีย
อาชาง อัวเกือบตกบันไดตายกันทั้งแม่ทั้งลูก หากลูกกับอัวตายไป คงมีบางคนสมใจ ไม่ต้องมารอลุ้นว่าลูกอัวจะเป็นเพศชายหรือหญิง แล้วก็ไม่ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงว่าจะมีสายเลือดอื่นขึ้นมาคุมโรงทอ
อาเซีย เรื่องผู้สืบทอดตระกูล อัวได้เชื้อสายของอาเจียนมาแล้ว ถือว่าบรรพบุรุษประทานมา แต่ถ้าลือมีลูกเป็นเพศชาย อัวก็จะถือว่าฟ้าดินลิขิตไม่อาจต้านทานได้ ไม่จำเป็นต้องทำร้ายให้เสื่อมเสียเกียรติแบบนี้
คำพูดของคนไร้สัจจะ อัวไม่ขอฟังอีกต่อไป อาท้อ ถึงลือจะบอกว่าลือบังเอิญเดินมาแถวนั้นพอดี แต่ก็ถือว่าลือส่อเจตนาร้าย ที่มาด้อมๆมองๆแถวทางขึ้นเรือนของอัว ยังไงอัวก็จะลงโทษ เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าหากใครคิดจะทำร้ายลูกกับอัว ผลสุดท้ายมันจะเป็นอย่างไร จับอาท้อเฆี่ยน20 ไม้ และต่อจากนี้ ลือต้องอยู่ที่เรือนเล็กท้ายสวนห้ามมาวุ่นวายที่เรือนใหญ่อีกเด็ดขาด จะได้ไม่อยู่ผิดที่ผิดทางอีกต่อไป
อาเซีย
อาชาง อัวตัดสินใจแล้วหากลือยังคิดจะขอโอกาส ก็เท่ากับลือ ขอโอกาสให้คนอื่นมาทำลายอัวกับลูก อัวไม่ยอม